สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ น้ำมีมีดดาบกับพระขรรค์นะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดดาบก็ยุคต้นๆนะคะ กับพระขรรค์นะคะ ทุกท่าน คู่นี้ได้มา เจ้าของเดียวกันนะคะ น้ำได้บูชามาจาก คุณตานะคะ เพราะว่าบูชามาจากลูกเขาเนาะเพราะว่าคุณตาท่านอายุมากแล้วท่านไม่ได้ใช้แล้วช่วงนี้ค่ะ นะคะ น้ำก็เลยได้มาจากลูกชายของท่านนะคะ ด้ามรวมฝัก 28 นิ้วค่ะ มีดดาบเฉพาะใบมีด 22 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝัก 28 นิ้วเฉพาะใบมีด 22 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ยังเดิมๆอยู่ทุกอย่างนะคะ สมัยก่อนใช้หวายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใช้หวายเนาะนะคะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดดาบเล่มนี้ยุคต้นๆเนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อนปู่ย่าตายายเรานะคะ นิยมนะคะ บูชามีดดาบหรือว่ามีดพระขรรค์นะคะ ทุกท่านหรือว่ามีดควานช้างนะคะ ท่านจะนิยมอย่างนั้น เพราะว่าท่านจะเอาไปปกปักรักษานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของสมัยก่อนนะคะ ทุกท่าน มีผีเล่ร่อนผีเปรตผีทเวสี เพราะว่า บางท่านอาจจะอยู่ในป่าดงดิบนะคะ อยู่ตามไร่ตามนาหรือว่า ท่าน ทุกวันนี้ก็เจริญ มากแล้วแต่ก่อนพวกปู่ย่าตาทวดเราจะอยู่ห่างไกลความเจริญและอยู่ในที่กันดารอยู่ในป่าดงดิบนะคะ ทุกท่าน เขาก็จะเอา บูชามีดดาบหรือว่ามีดควานช้าง มีดพระขรรค์นะคะ ไปปกปักรักษานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ มาชมข้างในกันนะคะ ปู่ย่าตายายเรานิยมนะคะ นิยมมีดดาบ มีดควานช้างนะคะ ทุกท่าน เอาไปคุ้มครองรักสมรักษาเนาะบางครั้งก็จะอยู่ตามป่าตามเขานะคะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆค่ะ ใครก็อยากได้บุญบารมีของท่านไปปกปักรักษาดูแลเนาะนะคะ นี่ค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเลยค่ะ ลายน้องสิงนะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆเลยนะคะ ช่างก็เป็นช่างชาวบ้านนะคะ ช่างประจำวัดเนาะสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยเซาะรอยตอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลงพระคาถาไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยร่องเลือดรอยกระดูกงูก็จะสวยงามค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำแบบภูมิปัญญาไทยเราสมัยก่อนเนาะปู่ย่าตาทวดเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ยุคต้นๆเลยนะคะ มีดดาบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเก่ามากๆเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนทันหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อปลุกเสกนะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็ ตรงกลั่นนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเกศาไม่ว่าผงที่ส่วนผสมที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านที่เป็นมงคลนะคะ จะบรรจุลงตรงนี้แล้วก็ปิดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ทุกท่านท่านใดมองหาอยู่นะคะ จะเอาไป บูชาไปติดร้านค้าร้านขายหรือว่ามีออฟฟิศหรือว่ามีธุรกิจเป็นของเจ้าของเนาะนะคะ มีบริษัทเป็นของเจ้าของนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เอาไปประดับบุญบารมีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คนนิยมชมชอบคนเก่งคลาสนะคะ มีอำนาจมีบุญบารมีนะคะ อันนี้เรามาดูมีดพระขรรค์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดพระขรรค์ คุณตาท่านบูชามาคู่กันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คุณตาท่านเป็นคนสมัยเก่านะคะ อาจจะมี คาถาอาคมนะคะ ทุกท่านท่านจะไปไหนมาไหนท่านจะเอาไปทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านเอาไปทำน้ำมนต์แล้วก็เอาไปไหว้ครูนะคะ ทุกท่านทำพิธีนะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพระขรรค์แบบว่าทรงโบราณนะคะ ทุกท่านนะคะทรงโบราณนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยด้ามรวมฝัก 29 นิ้วนะคะ เฉพาะใบ 16 นิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบ 16 นิ้วเนาะนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดพระขรรค์ที่สวยงามมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านเป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะดำอย่างนี้นะคะ ดำแล้วก็จะเป็นเงานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะคือเป็นเหล็กเก่าเหล็กแก่แล้วก็เป็นเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ได้ผสมเหล็กเลดหรือว่าอะไรเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะเงาดำแบบนี้นะคะ เป็นมีดอาถรรพ์เป็นมีดศักดิ์สิทธิ์เป็น เหล็กน้ำพีก็มี พุทธคุณอยู่ในตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลงพระคาถาอาคมเต็มใบเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นมีดพระขรรค์สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะทำออกมายุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายนี้หาได้ดูได้ยากมากเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้นะคะ ทุกท่านต้องใช้กล้องนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะใช้กล้องส่องเนาะจะเห็นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยหรือว่า สมัยก่อนเนาะจะมีวิญญาณเร่ร่อนหรือว่า ห่างไกลความเจริญคนก็จะ กลัวกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะกลัวสมัยก่อนจะมีปอบด้วยเนาะมีผีพายนะคะ ทุกท่านนะคะ คุณตาท่านก็จะบูชาไปปกปักรักษาอยู่ในครอบครัวของท่านนะคะ เวลาไปไหนมาไหนท่านจะพกพาไปด้วยนะคะ ท่านจะมีมีดอันเล็กอยู่ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะน้ำได้มาน้ำยังไม่ได้เอาลงนะคะ ถ้ามีดดาบนี้ท่านจะเอาไว้ไหว้ครูหรือว่าทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านแล้วก็เอาไว้ปกปักรักษาอยู่แถวบริเวณบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย ถ้าท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ ทุกท่านนะคะ หรือว่า add ไลน์น้ำมาก็ได้นะคะ หรือโทรตรงก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ